สวัสดีครับทุกคนเคยได้ยินเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์ไหม เช่นหีบพันธสัญญาหรือจอกศักดิ์สิทธิ์หรือแม้แต่ไม้กางเขนที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ ของเหล่านี้เป็นเพียงตำนานหรือมันถูกซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง วันนี้เราจะไปเจาะลึกกัน เริ่มเรื่องกันที่หีบพันธสัญญา เชื่อกันว่าหีบนี้ถูกสร้างขึ้นตามคำสั่งของพระเจ้า และภายในบรรจุแผ่นศิลาพระบัญญัติที่มอบให้โมเสส โดยตามพระคัมภีร์หีบนี้ถูกเก็บไว้ในวิหารศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิว แต่หลังจากการทำลายกรุงเยรูซาเล็ม โดยกองทัพบาบิโลนมันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย บางทฤษฎีกล่าวว่าหีบนี้อาจถูกนำไปซ่อนไว้ที่เอธิโอเปีย หรือใต้ซากปรักหักพังของวิหารโบราณแต่จนถึงปัจจุบัน และยังไม่มีใครพบหีบพันธสัญญาอีกเลย ต่อมาที่จอกศักดิ์สิทธิ์ นี่คือถ้วยที่พระเยซูใช้ในอาหารค่ำมื้อสุดท้าย เชื่อกันว่าเป็นภาชนะที่รับพระโลหิตของพระองค์ขณะถูกตรึงกางเขน และมีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถให้ชีวิตนิรันดร์ จอกนี้เป็นที่ต้องการของผู้คนมากมายตั้งแต่นักรบครูเสดไปจนถึงฮิตเลอร์ แต่ปัจจุบันไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนบางทฤษฎีชี้ว่าอาจถูกซ่อนในวิหารลับแห่งหนึ่งในสเปน หรือที่ใดที่หนึ่งในยุโรป แล้วก็ไม้กางเขนแท้จริง ในศตวรรษที่ 4 จักรพรรดิคอนสตินส่งพระมารดาไปค้นหาไม้กางเขนที่พระเยซูถูกตรึง และเธออ้างว่าได้พบมันที่เยรูซาเล็ม ส่วนหนึ่งของไม้กางเขนถูกแบ่งออก และกระจายไปทั่วโลก แต่มีการถกเถียงว่าเศษไม้ที่เหลืออยู่ทุกวันนี้เป็นของจริงหรือไม่ หรือแท้จริงแล้วไม้กางเขนแท้จริงอาจถูกซ่อนไว้ที่ใดที่หนึ่งก็เป็นได้ แล้วอีกที่อันที่หายสาบสูญก็คือหอกลองกินุส นี่คือหอกที่ทหารโรมันใช้แทงสีข้างของพระเยซู ขณะถูกตรึงกางเขน และบางคนเชื่อว่าผู้ครอบครองหอกนี้ จะได้รับพลังอำนาจมหาศาล ตลอดประวัติศาสตร์มีหลายคนอ้างว่าพบหอกนี้ รวมถึงฮิตเลอร์ที่เชื่อว่ามันจะช่วยให้เขาชนะสงครามโลกครั้งที่สอง แต่หลังจากสงครามหอกที่อยู่ในมือของนาซีถูกนำไปเก็บในพิพิธภัณฑ์ และไม่มีใครแน่ใจว่ามันคือของจริงหรือไม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เป็นเพียงตำนานหรือยังซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ แล้วคุณละเชื่อว่าของเหล่านี้มีจริงหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันหน่อย ถ้าชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ